สวัสดีจ้ามื้อนี้ชีวิตบ้านๆพามาเที่ยวโคกหนองนาของ อีหยังก็จ้า
อันอยู่นี่เรียกว่าอ่าโคกหนองนาโมเดลค่ะ
โคกหนองนาโมเดล
ฟาร์มฮักโคกหนองนาโมเดลค่ะ
ค่ะเจ้าของฟาร์มสว่างได้จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจสซี่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวอันเจสซี่สิพาเที่ยวชมเนาะจ้า
จ้าวันนี้โคกนกกระจอกกระเทศด้วยค่ะ ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่
ชื่อว่าสุดหล่อเป็นตัวผู้ ตัวแม่เอาอีกตรงนึงอีก
จ้า จ้า
ตัวนี้
วันนี้ชีวิตบ้านๆพาเที่ยว โคกหนองนา ฟาร์มฮัก ควายไทยฟาร์มฮักทะเลทองจ้าเพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาเพิ่นเลี้ยงสัตว์
อันนี้นกอันนี้ค่ะ เป็นตระกูลเดียวกับไดโนเสาร์ด้วยค่ะ เห็นว่าสังเกตตีนมันจะคล้ายไดโนเสาร์คืออ่านเป็นสายพันธุ์อยู่ประเทศออสเตรเลียค่ะ เอิ้นว่านกอีมู
อืม
อยู่ออสเตรเลียเพิ่นสามารถเอาอันเนี้ยมาสกัดมาเฮ็ดครีม ทาหน้านำ เห็นปะนี่
จ้า
แล้วเขาก็มาที่ ก็ปลูกยังไว้กินค่ะอยู่นี่ค่ะปลูกไว้กิน แล้วก็มีเสียค่ะอีกอ่ะ มีนกมีนกยูงค่ะอยู่นี่ ที่นี่
โอ้นกแก้ว
หง
นกแก้วก็มี
มังกรมา มาหงมังกรมา
อยู่ถุงสูงนั่นเป็นนกแก้ว
ค่ะ นกแก้ว
อยู่ข้างล่างเป็นนกยูง
จ้า นั่นแหละ นกยูงแบบนี้
ตอนนี้เตรียมการสิเปิดอีหยังแน่จ้า
อ่านเดี๋ยวเขามีร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างค่ะให้คนเราก็มีกาแฟร้านกาแฟข้างๆนะ
อ๋อ
อันนี้เขาก็เฮ็ดมีกวางค่ะมีกวางอยู่นี่
โอ้เป็นคือจังสวนสัตว์ย่อมๆ
มีกวางมีหมู ค่ะใช่หมู กวางนอนอยู่ข้างใต้หมูที่
หมูจ้าหมูอู้ตัว มึงหาวหมูหาวเป็นตาฮักแท้กวางกับมีจ้ากวางอยู่ใต้นี่จ้ากวางสิอยู่ใต้เนาะจ้า เดี๋ยวให้น้องเจนซี่พาเที่ยวจ้า
อันนี้กรงนกสามารถให้อาหารเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ
โอ้เสียงนกแตกแซวๆเลย ซ้ำมาเที่ยวเลยจ้าถ้าได้มานี่ซ้ำเฮามาเที่ยวสวนสัตว์
ย่างเข้าไปเลยค่ะย่างเข้าไปเที่ยว
มันมันมีหม่องย่างเขาตรงใดจ้ะ
นี่ ที่จริงเขาไปเข้าไปข้างในได้อยู่ที่จริงอ่ะแต่เขาไปเบิ้งข้าวๆนะ
จ้า
สามารถให้อาหารมันจะไม่อยู่ในมือเขาจ้ะ
อืม เป็นสวนสัตว์เป็นที่ท่องเที่ยวย่อมๆเลยจ้าจักหน้อยเพิ่นก็เปิดเป็นที่ท่องเที่ยวจ้า ผู้ใดอยู่ใกล้อั่นอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเฮานี่ เพิ่นเฮ็ดมีฮอดร้านกาแฟมีทุกอย่างจ้า
<laughs>
โอ้จ้า
ไปเราจะพาไปเบิ้งปลา เขาปลูกผักผักอยู่นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมันบ่ค่ะเขาก็จะมีผักออร์แกนิกปลอดสารพิษเขาใส่ขี้ควาย มาใส่เนาะแต่
จ้า
ว่ากำลังปลูกอยู่ค่ะหน้าหนาวพอดีกำลังปลูก
จ้า
นี่เป็นสวนท้องอุไรสามารถไปถ่ายรูป เขากำลังปรับปรุงค่ะ แต่กระวังด้วยค่ะอันย่างตรงกลางด้วยจ้ะ
โอ้วิวสวยหลายจ้างามคัก สวนทองอุไร
นี่เตียนท้องอุไร นี่แหละครับกันยุ่งสิ
มีหม่องให้ถ่ายรูปจ้ามีหม่อง
นี่
มีหม่องเซลฟี่ให้ถ่ายรูปสวนทองอุไรเหลียงอลามงามตางามหลายจ้า
นี่ล่ะให้ดูเป็นสวนท้องอุไร อ่าเนาะเดี๋ยวเขากำลังปลูกเสริมอยู่ค่ะ
สถานที่เขาตั้งอยู่ตรงไหนจ้า
อ่าอยู่บ้านหนองแสงไงค่ะตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ
จ้า ผู้ใดอยากมาเที่ยวชมมาได้เนาะจ้า
จ้า อ่ะนั่งลงหนึ่งก็ได้ จ้า
ทางลงบ่
ย่างลงดินก็ได้ค่ะลงดินก็อย่าง
ขาย่อนลง <laughs> ขาย่อนลงเอา
พี่กุ้งขออาหารปลาหน่อย
เอาสิไปให้อาหารปลากันจ้า
เขารอต้นใบไงค่ะตอนนี้เขาปลูกไว้ ตอนนี้ไงอาหารปลา
โอ้เป็นธรรมชาติหลายจ้าเบิ่งป้ายฟาร์มฮักจ้า ปาดปลา สุดยอดเลยจ้า
มา
มื้อนี้ซ้ำถือเลขละจ้าเพราะว่าเจ้าของเพิ่นอยู่เมียงนอกจ้า ชีวิตบ้านๆมาสบกับเพิ่นมาพอดีจ้า เพิ่นกะเป็นกันเองเพิ่นกะ พาเที่ยวอุ้ย เบิ่งดูจ้าปลา เขาเอิ้นปลาหยังจ้า
อันนี้ปลาคาร์ฟค่ะปลาคาร์ฟมีหลายสีแต่ว่าเขากับมีเลี้ยงไว้ทุกปลาค่ะ
โอ้ย งามหลายพี่น้อง เที่ยวชมไทยให้พี่น้องเขาเบิงงามคักปลาคาบ มีแต่สีสวยๆ โอ
ก็มีปลา
้
ปลาสวายนี่มาเลยค่ะเขาจะเลี้ยงไว้หมด รวมกันเลย
ปลาบุญเขาก็ติดต่อ
บอกค่ะไม่กินมันจะ
งามคักจ้าปลาสุดยอดเลย เจ้าของก็ใจดี เป็นกันเองจ้า พาเที่ยวพาชม รอติดตามชมมันคลิปต่อไปเด้อจ้า สิพาเที่ยวอั่นฟาร์มฮัก เป็นคลิปต่อไปเนาะจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้าสวัสดีค่ะ